กำลังจะทดสอบกันแล้วนะครับ เรามาดูบรรยากาศกันนะครับ น้องเต้เดอะมังกี้ เอส ซี อาร์ นะครับ
ครับยกล้อแล้วครับ
ไม่มีเส้นชัยครับ วันนี้เรา test ทดสอบการขับขี่นะครับ อยู่ที่สยามพรีเมียมเอาท์เลทนะครับ
พร้อมไหมพี่
พร้อมแล้วครับ
โอเคครับผม
วันนี้เราก็จะมาขับรถ Yamaha MT-03 นะครับ เป็นต้องบอกว่า Steel Blue นะครับ คอนเซปต์ที่เป็นกระทิงเหล็กนะครับ มันจะแรงแล้วก็อัตราเร่งเป็นไงบ้าง เดี๋ยวเราไป test กันนะครับ โอเค ไปเจ็ดรอบของเรานะครับ
เจ็ดรอบเจ็ดรอบ
สู้ตาย ไปแล้วครับ เราจะมาทดสอบ mt ศูนย์ สาม กันนะครับ ต้องบอกว่าหน้าจอนะครับเป็น แอล อี ดี เรียบร้อยหมดแล้วครับ แล้วก็เกียร์หนึ่งอยู่นะครับ ตอนนี้ มีลูกระนาดด้วยนะครับ ตอนนี้ โอ้โห เกียร์หนึ่งครับ มันพุ่งๆนิดนึงครับ ปิดความรู้สึกนี่มันแบบติดมือนะครับเราลองขับเกียร์สองครับ เกียร์สองชิวๆมากนะครับ เราขึ้นลูกระนาดก่อนครับโอ้โหเกียร์สองนะครับ ขี่สนุกจริงๆครับ อัตราเร่งดีมากนะครับ ความรู้สึกเราแล้วก็แฮนด์มันใกล้ชิดกับตัวเรานะครับ ผมรู้สึกอย่างแรกนะครับ ที่มันแบบโคตรนั่งสบายอ่ะ คือแบบออกทริปไปเหอะไกลๆกี่ร้อยโลนี่คือเราเหมือนนั่ง เราเหมือนนั่งดูทีวีอยู่บ้านนะครับ คืออารมณ์มันประมาณนั้นจริงๆนะครับ เวลาขึ้นลูกระนาดเหรอครับ ก็โอเค มันก็โอเคนะครับ ไม่เจ็บไม่อะไรนะครับ โช้คค่อนข้างดีนะครับ upside down telescopic upside down นะครับ เกียร์สามยังดึงอยู่นะครับ อันนี้ต้องบอกว่าความเร็ว สี่สิบ นี่เกียร์สามยังดึงอยู่ แล้วก็ balance รถดีมากครับ พอแฮนด์มันมาอยู่ใกล้ข้างหน้าปุ๊บแบบความรู้สึกเรามันกระฉับกระเฉงมากขึ้นนะครับทำให้เรารู้สึกแบบนั่งสบายแล้วก็บังคับรถจับแฮนด์อะไรได้คล่องแคล่วมากขึ้น แล้วก็แน่นมากขึ้นนะครับ เลี้ยวหรือเปล่าครับ ไปทางไหนวะเนี่ยโอ้โห เด้งเด้งเด้งก็โช้คดีมากครับ เราเสียวถนนมากเลยครับ มันค่อนข้างที่จะแบบลื่นๆลื่นๆนิดนึงนะครับ มันเป็นถนนแบบว่าอันเนี้ยมีรถสวนนะครับ ตรงนี้ สมมติเราเจอลูกระนาด โอ้โห เบรกดีมากครับ เบรกหน้าค่อนข้างโอเคเลยนะครับ อัตราเร่งดีมากครับ โอ้ ใช้ได้เลยครับ ลองขึ้นลูกระนาดแรงๆ โอ้โห balance รถดีครับสิ่งที่ผมเห็นนี่คือแบบมันแบบ balance รถค่อนข้างดีครับ เราขับเร็วเราขับถนนเลื่อนๆอย่างเงี้ย มันเอาค่อนข้างอยู่นะครับ รถมันนิ่งมาก โอ้ยบีบแต่รถขอโทษครับ โอ้โหล้อหลังสไลด์ครับโอ้ย balance รถโคตรดีเลยครับอัตราเร่งเดี๋ยวผมลองทิ้งระยะห่างพี่คันหน้านิดนึง ขอลองทางตรงนิดนึง เราดูนะครับเกียร์หนึ่งนะครับ โอ้โหเบรกอยู่มากครับโอ้โหเนี่ย ใช้ได้ใช้ได้ balance รถดีไม่ดีมันอยู่ตรงนี้ครับแล้วโอ้โหลอยขึ้นเนินก็ ผมอัดเต็มที่นะครับ ถือว่าใช้ได้ครับความแรงนี่สุดยอด ต้องบอกว่า balance รถดีมากครับเวลาขึ้นเนินขึ้นอะไรเนี่ย มันแบบว่าชิวๆนะครับ ผมจะลองปล่อยมือขึ้นเนินนะครับ โอ้โหนิ่งมากครับนี่ครับ balance รถ เรามาดูอัตราเร่งนะครับอันนี้เป็นทางถนนธรรมดานะครับโอ้ยล้อลอย โอ้โหแป๊บเดียวแปดสิบแล้วครับ แล้วถามว่าเบรกดีไหมนะครับ เอาไปแล้วครับ โอ้โหเบรกใช้ได้ครับ ยางตัวนี้ยางรถทดสอบนะครับมีการเปลี่ยนมาเพื่อให้มันแบบ ทำงานได้ดีประสิทธิภาพดีขึ้นนะครับเดี๋ยวเราจะลอง test ระยะเบรกตรงนี้นะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับอ่ะเราดูนะครับ โอ้โห ปึ๊บ ใช้ได้เลยครับ ไป โช้คโช้ครู้สึกว่าดีมากนะครับเพราะว่าผม ขึ้นเนินขึ้นอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันไม่กระแทกแรงเกินนะครับ เราสายถนนนี่ขับขี่ในเมืองน่าจะสบายแน่นอนครับอันนี้เบาๆนิดนึงครับมีคนก็ต้องบอกว่าการขับขี่ตรงนี้ก็มันเป็นการขับ test ในในเหมือนกับที่ชุมชนนะครับมีคนเดินเข้าห้างก็ต้องระวังกันนิดนึงนะครับ เราจะลอง test ว่าความเร็วเท่าไหร่เบรกแล้ว balance รถมันเป็นยังไง แปดสิบนะครับ เจ็ดสิบ โอ้โห เอ บี ทำงานดีมากครับล็อกปุ๊บเหลือยี่สิบโอ้ ไป น้องวินเราอยู่ไหนวินดีเซลครับ น้องวินอยู่ไหนวะ มันมากครับ สนุกสนุกขี่มันมากแล้วก็เข้าโค้งมันก็จะแบบสไลด์สไลด์ สนุกสนานครับวันนี้ นี่เลยครับ อยากจัดอยากจัดอีกสักยี่สิบรอบครับลดน้ำหนักแล้วก็ขี่มันมากนะครับแล้วก็รู้สึกว่าถนนมันจะลื่นๆนิดๆแต่ว่ามันมันเป็น feel ที่เราโค้งแล้วมันจะสไลด์สไลด์นิดนึงแล้วแบบเอ้ยกิ๊บกิ๊บมันมันแบบเพิ่งเป็นครั้งแรกนะครับที่ได้มาทดสอบขับขี่แบบว่าสถานที่แปลกๆนะ ไม่เหมือนใคร